สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาเพื่อนทุกคนมารีวิว Ruijie รุ่น RG-EW1800 GX Pro ครับและแบรนด์ Ruijie นะครับนะเป็นเราเตอร์แบรนด์น้องใหม่จากประเทศจีนนะครับซึ่งปัจจุบันแล้วเนี่ยเขาได้เริ่มวางขายเราเตอร์ในแบบผู้ใช้ในบ้านแล้วนะครับก่อนหน้านี้เขาเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับองค์กรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความน่าเชื่อถือของเขาเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับธุรกิจของเขาเนี่ยมีอยู่ 8 กลุ่มผลิตภัณฑ์ก็คือสวิตช์เราเตอร์แล้วก็อุปกรณ์ไร้สายพวกคลาวด์นะครับโซลูชันต่างๆความปลอดภัย gateway มีเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ด้าน IT ด้วยนะครับเขามีศูนย์วิจัยและพัฒนาอยู่ 7 แห่งนะครับความเชี่ยวชาญระดับนี้เนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับเขามาแบบยิ่งใหญ่แบบนี้ตอนนี้เขาได้ถ่ายทอดลงมาสู่ผู้ใช้ตามบ้านกันแล้วไปดูกันเลยครับอันดับแรกขอขอบคุณทาง Ruijie ที่ส่งเราเตอร์มาให้รีวิวด้วยนะครับ ไปดูที่หน้าตาเราเตอร์ตัวนี้กันนะครับอันดับแรกนะครับจะบอกเป็นชื่อรุ่นนะครับ 1800 GX Pro นะจะเป็น Wi-Fi 6 นั่นเองครับและจะเป็น Dual Band Gigabit เป็น Mesh ด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับข้างล่างเขาจะบอกว่าเป็น One Click Reyee Mesh นะครับก็คือเป็นการกดที่ตัวเราเตอร์นะครับแล้วจะเป็นการต่อ Mesh กันเลยนะเป็นการ pair กันนะครับ Mix and Match Maximize Client ก็คือจะมีการรองรับ Client จำนวนมากนะครับได้มากถึง 192 User เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ Dead Zone Killer ตัวนี้นะครับจะเป็น Beamforming ที่เรารู้จักกันนะครับก็ High Gain Antenna Strong Signal นะครับอันนี้ก็คือในเสาของมันเนี่ยสัญญาณแรงสูงนะครับคือสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยมีความเข้มข้นละกันนะครับก็ค่อนข้างครบนะสำหรับผมนะมันให้มาเนี่ยเป็นจุดที่ผมคิดว่าเอ้ยอันนั้นมีไหมอันนู้นมีไหมอันนี้ให้มาครบเลยครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นบอกตัวเลขมากมายเลยนะจะมีระบบไปที่ QAM นะครับระบบคลิกปุ่มแล้วก็มีระบบสัญญาณต่างๆมากมายในตัวนี้นะครับจะเป็นการปล่อยสัญญาณนะที่ข้ามทะลุกำแพงได้ดีขึ้น Beamforming นะครับ เอาล่ะเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่า นี่นะครับข้างในนะครับก็จะมี คู่มือนะครับ นี่เป็นคู่มือ warranty นะครับแล้วก็เป็นคู่มือการใช้งานนะครับคู่มือการใช้งานก็ มีภาษาอังกฤษก็แล้วกันนะครับแต่ว่ายังไม่เจอภาษาไทยนะ อันนี้ครับ power adapter ครับ อันนี้สายแลนครับสายแลนให้เป็นแบบแบนนะสายแลนให้เป็น Cat 5e นะครับแต่ก็รองรับกิกะบิตเหมือนกันนะ แล้วก็มาถึงพระเอกกันแล้วครับอันนี้เป็นตัวเราเตอร์นะครับ นี่ ตัวเราเตอร์โอ้ดูดีทีเดียวนะครับ เป็น4เสานะ ผมจะพาไปดูทีละจุดกันเลย มาดูที่ตัวเราเตอร์กันบ้างนะครับผมต้องบอกก่อนว่านี่เป็นเราเตอร์ที่ดีไซน์ดูมินิมอลที่สุดแล้วนะตั้งแต่มีเราเตอร์ผ่านมือผมมานะครับดูดิมันดูวางแล้วมันดูเข้ากันเลยนะมันดูเข้ากับ ทุกลุคทุกบ้านของเรานะครับวางเข้าไปแล้วดูเรียบเนียนตาดีนะครับมาเริ่มดูที่เสากันก่อนนะครับเสาตัวนี้ครับเป็นเสาแบบถอดไม่ได้นะครับข้อดีก็คือมันจะ ไม่หลวมง่ายนะครับเวลาหมุนเนี่ยมันก็ดูลื่นดูอะไรดีนะผมชอบนะผมชอบเสาที่ไม่ต้องถอดมันก็สามารถดัดแปลงได้เหมือนกันมันมี4เสานะครับ เนี่ยเวลาจับแล้วมันดูลื่นดีนะใช้ได้ครับใช้ได้แล้วก็ดูเป็นเสาแบนนะครับตรงนี้จะเขียนว่า Wi-Fi 6 นะครับ มาดูที่ด้านหลังกันบ้างนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องเสียบไฟ power นะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นช่องเสียบ WAN นะครับ ช่องเสียบ WAN คือจะเป็นช่องที่มาจากเราเตอร์ผู้ให้บริการของเรานะ ว่าเราใช้เราเตอร์ของผู้ให้บริการท่านไหนนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีการตั้งค่าข้างใน แล้วก็มีออกมาเป็นแลนทั้ง 4 พอร์ตเนี่ยจะเป็นแบบกิกะบิตนะครับ 10/100/1000 นะครับ ยังไม่เป็น 2.5 กิกะบิตนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นปุ่มรีเซ็ตนะครับ เอาไว้คืนค่าทุกอย่างนะ เวลาที่เราตั้งค่าไปแล้วเนี่ยมันไม่สามารถกลับคืนมาได้ก็จะกดปุ่มรีเซ็ตตรงนี้นะครับ และตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่ม ที่เป็นจุดเด็ดของเขาเลยนะ ก็คือเป็นปุ่ม pair นะครับ เป็น pair เกี่ยวกับ Mesh นั่นแหละนะครับ คือมันสามารถที่จะเอาเราเตอร์ตัวนี้นะครับ หรือเราเตอร์รุ่นอื่นๆของ Ruijie นะครับที่รองรับ Mesh นะครับ เอามากดครับ แล้วมันก็จะ pair กันเลยนะ ก็เราไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์ที่เป็น Mesh หน้าตาแปลกๆมานะครับ อันนั้นก็จะเป็น อุปกรณ์ที่เป็น Mesh อย่างเดียวนะครับ มันจะต้องรับงานจากเราเตอร์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเราเตอร์ที่เป็นเราเตอร์เหมือนกันในการทำ Mesh นะครับซึ่งก็แปลกดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟ LED นะครับ เป็นไฟ LED เหมือนกันนะ แล้วก็ส่วนใครที่กังวลนะว่าข้างล่างเนี่ยเราเตอร์มันจะไม่ยกพื้นที่ระบายความร้อนเข้ามาเนี่ย ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ข้างล่างเนี่ยมันยกขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ สังเกตนะครับ มันจะมีการ เว้นที่ข้างล่างนะครับ เพื่อให้ความร้อนข้างล่างเนี่ยระบายอากาศได้เห็นไหม นะครับ นี่ข้างล่างจะมีที่เว้นขึ้นมานะครับ แล้วก็มีรูระบายอากาศข้างล่างจำนวนมากเลยนะครับ เรื่องนี้ทางแบรนด์นี้เขาทำได้ดีอยู่แล้วนะ เพราะว่าเขามาจาก ตลาดระดับองค์กรนะครับ เพราะฉะนั้น เขาจะต้องมีความเสถียรระดับหนึ่งเลย เขาถึงทำเราเตอร์ที่มาใช้ในบ้านได้ครับ รองรับการใช้งานผ่าน App Ruijie Cloud นะ เดี๋ยวเราต้องมาใช้กันดูว่าใช้แล้วจะเป็นยังไงบ้างครับ อันดับแรกให้ทำการโหลดแอปขึ้นมาก่อนนะครับ App Ruijie Reyee นะครับ ไปโหลดได้ที่ Store นะครับของสมาร์ทโฟนเรานะครับ โหลดเข้ามาสำคัญมากเลย เราต้องสมัครสมาชิกก่อนนะ เพื่อให้เราเตอร์เราเนี่ยสามารถผูกกับ ID เราได้นะครับ เราก็สมัครให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อสมัครเสร็จแล้วนะครับ กดเพิ่มโครงการแล้วก็สแกนนะครับ กดเลือกสแกนเพื่อหาเราเตอร์ของเรานะครับ สแกนได้ที่ใต้ท้องเราเตอร์ของเรานะครับ จะมี QR code อยู่ สแกนเสร็จมันก็จะกรอกข้อมูลเบื้องต้นมาให้ก่อนนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อโครงการ ตั้งชื่อเราเตอร์ ตั้ง SSID ตั้งรหัส SSID ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเจอเราเตอร์เราแบบนี้นะ เราเตอร์เราแบบนี้เราก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอให้ระบบมันตั้งค่าเสร็จก่อนครับ เราเตอร์เราขึ้นมาแล้วทำอะไรกันได้บ้างครับ กดไปที่เราเตอร์เลยนะครับ นี่มันก็จะมีให้เลือก reboot ได้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ eWeb eWeb นี่คือจะเป็นการเข้าไปในเว็บที่สมัยก่อน 192.8 นะครับ ก็จะมีการล็อกอินแล้วก็มีการตั้งค่าต่างๆข้างในนะครับบางผมว่าใช้แอปก็สะดวกกว่าครับ ช่องพอร์ตก็จะบอกว่าเราต่อแลนไว้กี่ช่อง ต่อ WAN ไว้ช่องไหนบ้างนะครับ จากรูปนี้โชว์ไว้อย่างชัดเจนเลยว่าผมต่อ WAN ไว้ช่องเดียวนะครับ ที่เหลือก็ใช้แต่ Wi-Fi นะครับ อัตราการส่งข้อมูลของ WAN นะครับ ก็มีบอกไว้อยู่นะครับว่าขณะนี้ใช้เท่าไหร่นะครับ และ SSID นะครับ อันนี้น่าสนใจนะ เพราะว่ามันมีระบบ Smart Connect ด้วย มันจะสวิตช์ได้เลยว่าจะเป็น 2.4 หรือ 5 นะครับ เราเตอร์จะเป็นคนตัดสินใจเองว่าระยะที่เราอยู่เนี่ยเป็นแบบไหนดีนะครับ เพราะว่าก็ดีนะ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งคิดมากเนาะว่าเราจะใช้ Connect ตัว 2.4 หรือว่า Connect ตัว 5D บางทีมันก็สับสนนะครับ ก็จะมี Wi-Fi ผู้เยี่ยมชมนี่จะเป็น Wi-Fi เหมือนให้แขกเล่นนะครับ 2.4 นะครับ ดูตรงนี้นะครับ ช่องทางอัตโนมัติ อันนี้หมายถึงว่า 2.4 เนี่ยมันสามารถสลับ Channel Auto ได้หรือเราจะเลือกเองก็ได้ อันนี้ปกตินะครับ แต่ว่าที่น่าสนใจคือ 5 GHz มันมี Auto นะครับ ซึ่งบางแบรนด์เนี่ยก็ไม่มีนะ บางแบรนด์เขาบังคับให้เรา fix แต่ว่า 5 GHz ของทาง Ruijie เนี่ยมีให้เลือก auto ด้วยนะครับ แล้วก็มีพอร์ตบอกนะครับว่าพอร์ตไหนใช้เท่าไหร่อะไรยังไง มีบอกหมดเลยนะ ก็ตั้งค่าทั่วไปก็มีนะครับ ก็จะมี Reyee Mesh นะครับ นี่ก็เปิดเอาไว้ให้อยู่แล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะมีเมนูเพิ่มอีกนะ ตัวนี้จะมีแบบ Advanced ขึ้นมานะ มีการตั้งค่า Wi-Fi อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเมนูเดิม แต่ว่ามันจะมีการเพิ่มอุปกรณ์ได้นะครับ มีการแชร์นะครับ มีการเลือกอัปเดตของเฟิร์มแวร์ได้ด้วย ซึ่งตัวนี้ผมอัปเดตเป็นตัวล่าสุดแล้วนะครับ มาดูที่ขั้นสูงนะครับ ก็จะมีการเพิ่มประสิทธิภาพเครือข่าย Wi-Fi อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องมี Access Point นะครับ แล้วก็กำหนดค่า WAN นะครับกำหนดค่า LAN ได้ปกตินะ ตั้ง Fix IP ก็ได้นะครับ นี่ ก็มีครบทุกอย่างนะ เรามาทดสอบความเร็ว Wi-Fi กันบ้างนะครับ ผมต่อได้ความเร็วที่ 1,200 เมกะบิต per sec นะครับ AX 1800 นะ อย่าลืมมันแยกความเร็วขึ้น 2.4 กับ 5 นะครับ เป็น 500 กว่าๆกับ 1,200 นะครับ รวมกันเป็น AX 1800 นะครับ แล้วก็ความเร็ว 1,200 เมกะบิต per sec นะครับ เวลาทดสอบจริงเนี่ย ให้เราเอาไปหาร 2 นะครับ เพราะความเร็วเนี่ยมันรวมขาอัปโหลดกับดาวน์โหลดแล้วนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามา test กันเลยนะครับ speed test ครับ แพ็กเกจเน็ตของผมนะครับเป็น 1,000/300 นะครับ ก็จากสเปคตัวนี้นะครับ ผมคาดว่าน่าจะวิ่งแถวๆ600 แล้วกันนะ ถือว่าเลยมาเยอะอยู่ครับ ถือว่าเลยมาเยอะอยู่ ใช้ได้เลยนะครับ ความเร็วดาวน์โหลดนะครับ อยู่ที่ 670 นะครับ ทับ300 ของผมนะครับ ค่าอัปโหลดอยู่ที่ 324 ถือว่าเต็มสเปคตามคาดครับ ไม่มีการกักเลย ใช้ได้ครับ พอใจมากครับ มาถึงจุดที่เป็นจุดเด่นของแบรนด์นี้เลยนั่นก็คือ Mesh Wi-Fi ครับ Mesh Wi-Fi เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันสามารถพา SSID ชื่อไฟ Wi-Fi ของเราเนี่ยพาไปในหลายจุดทั่วบ้านของเราได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งตัด Connect ต่อ Connect ใหม่เหมือนพวก Access Point หรือ Range Extender นะครับ ตัว Mesh Wi-Fi เนี่ยมันจะเป็นความล้ำไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะ และการที่ Ruijie มีตัวนี้เนี่ยเป็นจุดเด่นของแบรนด์นี้มากเลยนะครับ ซึ่งแบรนด์อื่นเนี่ย Mesh Wi-Fi เนี่ยมันจะต้องไปซื้อแยกเป็นโมดูลที่มันดูแบบเป็นรูปกลมๆอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้มันเป็นเราเตอร์ต่างรุ่นก็สามารถมาทำ Mesh กันได้ด้วยการกดเพียงปุ่มเดียวนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ด้วยการเอาตัว Ruijie นะครับ อีกตัวหนึ่งที่เป็น AC 1300 นะครับ sync กันนะครับ อันดับแรกก็เสียบปลั๊กก่อนนะครับ เสียบปลั๊กเสร็จแล้วเนี่ยง่ายมากเลยครับ เราอยากให้ตัวไหนเป็น master ต้นทางนะครับ ก็กดปุ่มที่ตัวนั้นเลยอย่างในนี้นะครับ ผมอยากให้ AX1800 เป็น master นะครับ กดปุ่มที่ Mesh ด้านบนเลยนะ กดปุ๊บมันก็จะกระพริบแบบนี้นะครับ ตัว master จะกระพริบหาตัวลูกนะครับ รอสักแป๊บนะครับ ตัวลูกเนี่ยก็จะเปิดขึ้นมาแล้วก็รอให้มันกระพริบเหมือนกันนะครับ ตัวลูกเราแค่เสียบปลั๊กนะครับ มันก็จะกระพริบรอเหมือนกัน เมื่อมันหยุดกระพริบเมื่อไหร่นะครับ ไฟติดนี้ทั้งคู่ก็พร้อมใช้งานได้เลย โอ้โห นี่เป็นจุดที่ใช้งานง่ายมากนะครับ ใช้เวลาเพียงไม่นานนะครับ การ sync Mesh ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตนะครับ ทั้งเราเตอร์ทั้ง 2 ตัวเนี่ย ไฟสถานะ Mesh นะครับ มันจะติดนิ่งทั้งคู่เลยนะ มันจะไม่กระพริบกระพริบอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะไป test กันเลยครับ โดยที่ผมสามารถถอดปลั๊กนะครับ ตัวลูก แล้วนำตัวลูกไปติดตั้งที่ใหม่ที่เราต้องการให้กระจายสัญญาณเป็น Mesh นะครับ โดยที่เราไม่ต้อง sync ค่าใหม่ เพราะมันจำค่าในเราเตอร์ทั้ง 2 ตัวแล้วครับ ตอนนี้ผมได้ย้ายตัวเองจากชั้น 3 ลงมาชั้น 1 แล้วนะครับ ผมจะ test สัญญาณ Wi-Fi 5 GHz กับเจ้าตัว Reyee ax1800 เพียวๆก่อน โดยที่ยังไม่เปิดใช้ Mesh นะ ว่ามันได้ความเร็วประมาณไหนสวิงหรือเปล่านะครับ แล้วพอ Mesh แล้วมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเอาเพียวๆก่อนนะครับ ความเข้มของสัญญาณนะครับจะอยู่ประมาณ 3 ขีดครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันดูนะครับ ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะ ต้องขอขอบคุณ Beamforming นะครับ ที่ทำให้สัญญาณเนี่ยยังทะลุมาได้ไกลขนาดนี้นะครับ เพราะว่ามันก็มีกำแพงเยอะอยู่นะครับ สังเกตก็จะมีอาการสวิงเล็กน้อยนะครับ โดยที่ค่าอัปโหลดเนี่ยจะมีอาการสวิงนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ยังพอใช้ได้นะครับสำหรับ 3 ชั้นได้ขนาดนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่เปิดใช้ Mesh นะครับ ยังเป็นตัว ax1800 เพียวๆนะ ส่งสัญญาณลงมานะครับ ได้ความเร็วประมาณนี้ครับ และมาถึงช่วงสำคัญแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะเปิดใช้งาน Mesh ขึ้นมาจากที่ sync เอาไว้ตะกี้นะครับ มันไม่หายนะ เราแค่เสียบปลั๊กครับ มันก็จะรู้สึกตัวขึ้นมาเลยมันรู้สึกตัวเสร็จปุ๊บ มันก็จะกระพริบกระพริบอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ sync หากันตะกี้เลยนะครับถือว่าง่ายนะครับ แล้วเดี๋ยวพอมันติดนิ่งเนี่ย แปลว่ามันพร้อมใช้แล้ว โดยที่ผมไม่ต้องไปกด sync ข้างบนอีกครั้งหนึ่งเลยครับ และที่เซอร์ไพรส์ผมมากๆเลยนะ เมื่อ Mesh มัน sync เสร็จแล้วนะครับ ผมเข้ามาดูในแอป เฮ้ย เราเตอร์ตัวลูกนะครับ มันโชว์ขึ้นมาในแอปเลยนะ โดยที่ผมยังไม่ทันสแกน QR ยังไม่ต้องอะไร อันนี้ดีนะครับ มันเป็นจุดเด่นของแบรนด์นี้จริงๆนะ แล้วก็ในแอปก็สามารถตั้งค่าได้เพิ่มเติมหมดเลยนะครับ เอาล่ะมาทดสอบความเร็ว Mesh กันต่อเลยนะ จากชั้น 3 นะ ผมย้ายลงมาชั้น 1 เรียบร้อย Mesh เปิดพร้อมกันทั้ง 2 ตัวแล้วนะครับ sync กันเรียบร้อย เอาล่ะมา test ความเร็วเลย ผม test ที่ความถี่5 GHz นะครับ เพื่ออยากจะรู้ความเร็วสูงสุดนะว่ามันทะลวงออกมาแล้ว มี Mesh ช่วยแล้วนะเป็นยังไงนะครับ การ Connect นะครับ ได้ความเร็วที่ 4 ขีดเต็มๆนะครับ เนื่องจากตัว Mesh ข้างล่างนะครับ มีความเร็ว AC สูงสุดอยู่ที่ AC 1,300 นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะ Connect ได้ประมาณ 800 ปลายๆนะครับ คือมันก็สุดแล้วนะสำหรับตัวข้างล่างนะครับ เริ่มกันเลยครับ เรามาดูความเร็วในการดาวน์โหลดก่อนครับ สังเกตนะครับว่าเข็มมันจะตวัดแรงกว่านะครับ มันมีการ peak ได้สูงกว่านะ มันดูนิ่งกว่าอย่างชัดเจนเลยนะครับ โดยเฉพาะนะครับค่าอัปโหลดแรงกว่าอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็มีความนิ่งกว่าด้วยนะครับ ทำได้ดีเลยนะครับ ก็สบายด้วยนะ เราไม่ต้องมาคอยสลับ SSID มันพาเราไปทุกที่เลยนะ นี่ผมอยู่ชั้น1นะครับ และจากจุด Mesh ชั้น1เราเตอร์สีดำตัวนี้นะครับ ผมสามารถเดินเล่นเดินไปเดินมาได้อีกไกลเลยนะ คิดดูนะ ถ้าไม่มีตัวข้างล่างเนี่ย ข้างบนผมเดินไปอีกนิดนึงเดี๋ยวมันก็น่าจะหลุดแล้วนะครับ และอย่างหนึ่งผมก็ต่อเป็นชื่อเดียวนะ แล้วมันก็พาเราไปทั้งข้างบนข้างล่างก็เป็นชื่อเดียวเลยนะ มันสะดวกตรงนี้แหละครับ นี่แหละที่เราเหมาะเลยนะครับ และโดยรวมนะครับนี่คือเราเตอร์ที่มีความคุ้มค่าที่สุดรุ่นหนึ่งเลยนะ จากตลาดองค์กรลงมาสู่ตลาดบ้านของเรานะครับ ไว้ตัวต่อไปนะเป็นเราเตอร์ Ruijie ตัวไหนเดี๋ยวเรามาติดตามกัน อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้แชมป์ไปก่อนขอบคุณมากครับ